เรื่องนี้ต้องรู้กับ Vichaivej อ้อมน้อย เรื่องนี้ต้องรู้ ดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อบาดเจ็บจากเซิร์ฟสเก็ต
สวัสดีครับผมนายแพทย์ธีรยุทธ เดชมณีนิน แพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมกระดูกและข้อ โรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนล อ้อมน้อย การปฐมพยาบาลเบื้องต้นหลังจากเกิดการบาดเจ็บของกระดูกและข้อจากการเล่นเซิร์ฟสเก็ต 1. หยุดเล่น ลดการใช้งานตำแหน่งที่บาดเจ็บและป้องกันการบาดเจ็บเพิ่ม เช่น การดาม การใช้ไม้ค้ำยัน เมื่อบาดเจ็บบริเวณขา 2. ประคบน้ำแข็งตำแหน่งที่บาดเจ็บเพื่อลดอาการปวดบวม 3. ใช้ผ้าพันรอบบริเวณที่บาดเจ็บเพื่อลดอาการปวดบวมและลดการเคลื่อนไหวของตำแหน่งที่บาดเจ็บ 4. ยกบริเวณที่บาดเจ็บให้สูง เช่นการยกเท้าให้สูงกว่าระดับหัวใจเล็กน้อยในกรณีข้อเท้าแพลง หลักการคือการลดอาการปวดบวม ลดการใช้งาน และป้องกันการบาดเจ็บที่อาจจะเพิ่มขึ้นในกรณีไม่ดีขึ้น ควรที่จะพบแพทย์
ดูแลชีวิตด้วยจิตใจ โรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนล อ้อมน้อย สายด่วน 1792